อยากจะปิดไม่ให้ Play Store อัปเดตแอปเอง ค่ะก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านนะคะ ในวันนี้อยู่กับเรา Raiwin YouTube ค่ะ ซึ่งในวันนี้ก็จะพาทุกท่านมาปิดการอัปเดตแอปพลิเคชันอัตโนมัติบน Play Store กันเนาะ ซึ่งบางคนอาจจะแบบว่าเน็ตช้าแล้วทีนี้มันดันไปอัปเดตให้กับเราเอง ไม่ไหวที่จะมาปิดมายกเลิกนั่นเองนะคะ ซึ่งวันนี้เราก็จะมาปิดคลิกเดียวกันง่าย ๆ เลย อันดับแรกให้เราเข้ามาที่ Play Store ค่ะทุกคนไปพร้อมๆกันกดแตะเข้าไปที่ Play Store นะคะ จากนั้นให้เราไปที่มุมบนขวามือค่ะ มุมบนขวามือจะเป็นรูปโปรไฟล์อีเมลของเรา จากนั้นให้เราไปที่การตั้งค่า บรรทัดล่างสุดเลย ตัวนี้ จากนั้นให้เราไปที่ตัวนี้ค่ะ การตั้งค่าเครือข่าย บรรทัดที่ 2 นะคะ กดแตะเข้าไป และไปที่คำว่าอัปเดตแอปอัตโนมัติ อัปเดตแอปอัตโนมัติปึ๊บ จากนั้นนะคะ ตอนนี้เราก็จะอยู่ในหัวข้อนี้อยู่นะ อัปเดตโดยใช้อินเทอร์เน็ตมือถือในปริมาณจำกัด หรือหลายคนก็จะ อาจจะติ๊กอยู่ข้อแรกเลย เพราะฉะนั้นให้เรามาที่คำว่าตัวนี้ค่ะ อย่าอัปเดตแอปอัตโนมัติ กดปุ๊บเข้าไปเลย เพียงเท่านี้นะคะ Play Store ของเราก็จะไม่ทำการอัปเดตแอปให้กับเรา สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อน ทีนี้ถ้าหากเราต้องการจะอัปเดตนะคะทุกคนเราจำเป็นจะต้องมากดอัปเดตเองเท่านั้นนะคะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมสวัสดี